ดีค่ะน้องๆทุกคน วันนี้ก็มาพบกับครูพี่ไอซ์วันนี้มีบทเรียนเรื่องสถาบันทางสังคม จะมาเล่าให้น้องๆฟังกันค่ะ แอบบอกน้องๆว่า keyword คือ สถาบันทางสังคม สถาบันครอบครัว สถาบันการศึกษา สถาบันศาสนา สถาบันเศรษฐกิจ สถาบันการเมืองการปกครอง สถาบันสื่อสารมวลชน สถาบันนันทนาการ น้องๆเริ่มอยากรู้แล้วใช่ไหมว่า keyword พวกนี้คืออะไร ถ้าอย่างนั้นเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ สถาบันทางสังคม สถาบันทางสังคมนะคะ หมายถึงอะไร เดี๋ยวเรามาดูความหมายไปพร้อมกันเลย รูปแบบพฤติกรรมของสมาชิกในสังคม เพื่อสนองความต้องการในด้านต่างๆ และเพื่อการคงอยู่ของสังคมโดยส่วนรวม ที่เป็นไปตามมาตรฐานทางสังคม ที่มีความชัดเจนแน่นอน และเป็นไปตามวัฒนธรรมของสังคม สถาบันทางสังคม มีความสำคัญในฐานะเป็นกลุ่มมาตรฐานคือ เกณฑ์ของความประพฤติ แบบแผนของพฤติกรรม ที่กลุ่มคาดหวังให้สมาชิกปฏิบัติตาม ส่งผลให้สังคมดำรงอยู่ได้อย่างเป็นระบบระเบียบ บทบาทสำคัญของสถาบันทางสังคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบทบาทสำคัญของสถาบันทางสังคม ว่าได้แก่อะไรบ้างก็คือ การกำหนดแบบอย่างการกระทำของสมาชิกให้เป็นระเบียบ การตอบสนองความต้องการของคนและสังคม การรักษาและถ่ายทอดวัฒนธรรมจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งจนกลายเป็นมรดกของสังคม และการจัดการให้สังคมมีระเบียบ เพื่อให้สมาชิกได้รับความสะดวกสบาย นี่ก็คือความหมายของสถาบันทางสังคมนะคะน้องๆ สถาบันทางสังคมที่สำคัญวันที่ 1 ก็คือ สถาบันครอบครัวเกี่ยวกับครอบครัว เครือญาติ สมาชิกมีความสัมพันธ์กัน ครอบครัวเดี่ยวคือ บิดา มารดา บุตร ครอบครัวขยายคือ บิดา มารดา บุตร ปู่ ย่า ตา ยาย บทบาทสำคัญคือ การให้กำเนิดสมาชิกใหม่ให้กับสังคม และเลี้ยงดูสมาชิกครอบครัวให้เจริญเติบโตอย่างมีคุณภาพนั่นเอง สถาบันที่ 2 สถาบันการศึกษาเกี่ยวกับการให้การศึกษาแก่สมาชิกในสังคม บทบาทสำคัญคือ ส่งเสริมให้สมาชิกในสังคมเกิดความเจริญงอกงามในด้านต่างๆ เช่น ด้านวิทยาศาสตร์ ด้านคณิตศาสตร์ และด้านภาษา สถาบันที่ 3 สถาบันศาสนาเกี่ยวกับการกำหนดแนวทางปฏิบัติให้สมาชิกในสังคมทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์ บทบาทสำคัญคือ เป็นศูนย์รวมความศรัทธากำหนดมาตรฐานความประพฤตินอกเหนือจากการควบคุมโดยกฎหมาย สถาบันที่ 4 สถาบันเศรษฐกิจ เกี่ยวกับเรื่องของการผลิตสินค้า แลกเปลี่ยนจำหน่าย แจกจ่ายสินค้า ให้บริการต่างๆ บทบาทสำคัญคือ สร้างแบบแผน และเกณฑ์ในการผลิตสินค้าให้ได้มาตรฐาน เพื่อตอบสนองความต้องการของสมาชิกที่อยู่อาศัยรวมกันในสังคม และกำหนดกลไกราคาที่เหมาะสม สถาบันที่ 5 สถาบันการเมืองการปกครอง เกี่ยวกับการกำหนดระบบอำนาจในการจัดระเบียบภายในสังคม บทบาทสำคัญคือ การสร้างความมั่นคงให้แก่สังคม รักษาความปลอดภัยในประเทศ และให้บริการสาธารณะต่างๆ กลุ่มบุคคลสำคัญของสถาบันนี้ได้แก่ กลุ่มบุคคลที่ทำหน้าที่ฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติ และฝ่ายตุลาการ โดยสถาบันการเมืองการปกครอง เป็นสถาบันที่กำหนดบทบาทในการจัดการทางสังคม สถาบันที่ 6 สถาบันสื่อสารมวลชน เกี่ยวกับการติดต่อ การส่งข่าวสารข้อมูลและประสบการณ์ บทบาทสำคัญคือ การส่งข่าวสาร นำเสนอความคิดเห็นของประชาชนออกไปสู่สาธารณชน เพื่อให้รับรู้ข้อมูลข่าวสารทันกับความเปลี่ยนแปลง อันสุดท้ายก็คือสถาบันที่ 7 สถาบันนันทนาการเกี่ยวกับการพักผ่อนหย่อนใจของสมาชิกในสังคม เกิดการสร้างสรรค์กิจกรรมที่บุคคลสมัครใจร่วมกระทำ บทบาทสำคัญคือ การทำให้คนในสังคมใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในทางสร้างสรรค์ ผ่อนคลายความตึงเครียด เพิ่มพูนสุขภาพที่ดี เช่น ศิลปะ กีฬา ความสัมพันธ์ของสถาบันทางสังคม สถาบันทางสังคมแต่ละสถาบันมีบทบาทสัมพันธ์กัน และช่วยส่งเสริมให้สมาชิกปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี ตามวิถีประชาธิปไตย ประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็คือ 1 เลย สถาบันครอบครัว ช่วยสร้างความเชื่อ ค่านิยม รวมถึงมาตรฐานทางประชาธิปไตยให้แก่เด็ก 2. สถาบันการศึกษา ช่วยถ่ายทอดความรู้ทางวิชาการเกี่ยวกับการเมืองการปกครอง 3. กลุ่มทางสังคม แบ่งเป็นกลุ่มปฐมภูมิและกลุ่มทุติยภูมิ กลุ่มทางสังคมจะช่วยกำหนดระเบียบกฎเกณฑ์สำหรับสมาชิกเป็นมาตรฐานเดียวกันทำให้สมาชิกมีส่วนร่วมและได้ร่วมตัดสินใจโดยใช้เสียงข้างมาก ส่วนข้อสุดท้ายนะคะก็คือ 4. รัฐ มีบทบาทในการส่งเสริมประชาธิปไตยเป็นอย่างยิ่ง และช่วยส่งเสริมให้เกิดพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยได้ โดยการส่งเสริมให้พลเมืองมีส่วนร่วมทางการเมืองการปกครองในทุกขั้นตอน และมีความเสมอภาคกัน และการกำหนดขอบเขตสิทธิ และเสรีภาพ สุดท้ายก็มีแบบทดสอบบทเรียนเรื่องสถาบันทางสังคมให้ลองทำนะคะ เพื่อที่น้องๆจะได้ทบทวนความเข้าใจ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ กับบทเรียนเรื่องสถาบันทางสังคม น้องๆจะเห็นได้ว่าทุกสถาบันล้วนมีความสำคัญกับสังคมไทยเป็นอย่างมาก จบบทเรียนนี้แล้ว อย่าลืมนำสิ่งที่เรียนไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันด้วยนะคะ เพื่อให้สังคมของเรามีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปสำหรับวันนี้ครูพี่ไอซ์ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ